เอ๊ะเหลือห้าชิ้นสุดท้ายเวฟเข้าไปเลยโอ้ยนี่แน่แล้วก็นี่แน่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าไฟไอ้เจ้ายักษ์มันจ่ายอยู่แล้วนี่สบายสบายค่าไฟก็ฟรีแถมย่างเนื้อฟรีซะด้วยนี่สองชิ้นสุดท้ายสองชิ้นสุดท้ายนี่แล้วก็ย่างให้หมดไปเลยนี่หมดแล้วหมดแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วโอ้ยกว่าจะย่างเสร็จแทบตายทุกคนโอ้โหมันใช้เวลานานมากเว้ยในการย่างเนื้อเนี่ยทุกคนโอเคแล้วเราก็เอาเนื้อพวกนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ใช่เนื้อแกนะไม่ใช่เนื้อเพื่อนแกนะเข้าใจไหมเจ้าวัวเออกินเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวโอเค มันไม่ใช่เนื้อเพื่อนแกนะเข้าใจไหมเจ้าวัวฮะแกไม่ต้องท้อไปหรอกนะมันไม่ใช่เนื้อเพื่อนแกอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วดีนะไอ้เจ้าวัวมันไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเพื่อนมันเนี่ยทุกคน <laughs> ถ้ามันรู้ว่าเป็นเนื้อเพื่อนมันนี่มันคงท้อแน่ๆเลยเนี่ยไอ้เจ้าวัวตัวเนี้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อุ้ยเราได้เนื้อมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปขายนะครับทุกคนที่ตลาดเช่นเคยนะเพราะว่ามันมีลุงที่หมู่บ้านมาซื้อเราอยู่นะครับทุกคนเนี่ยแล้วกลับมาทำอาชีพขายเนื้อเช่นเคยนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคใช้ได้นี่ไปเลยละกันแม่นั้นแมนขับรถไปขายเนื้อครับผมแล้วก็โอ้น้ำมันใกล้หมดแล้วด้วยโอ้โหผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันใกล้พังแล้วทุกคนผมอยากได้รถคันใหม่สิเออไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่าสิเงินก็ไม่ค่อยจะมีให้ตายเถอะนะขับไปดีกว่า
เฮ้ยเจ๊เจ๊วแกไปไหนอะ
อะไร
ไปไหน
แล้วแกเนี่ยเจ้ายักษ์
เฮ้ยแล้วแกจะไปไหนของแกเนี่ย
อ๋อฉันก็ไปขายของอะปกติจะขายเนื้อประจำอยู่แล้วเนี่ยแกไม่รู้เหรอเนี่ยฮะ
แกทำงานได้เหรอ
โอ้ยช่วงนี้ฉันต้องการเงินน่ะฉันไม่ค่อยจะมีเงินเท่าไหร่ฉันก็ต้องการเงินเป็นปกติอยู่แล้ว
เออ
แต่จะว่าไปแกซื้อให้ฉันหน่อยเดี๋ยวสักอันหนึ่งช่วยฉันหน่อยนะ
โอ้ยเนื้อแกไม่อร่อย
เฮ้ยแกรู้ได้ไงมันไม่อร่อยฉันปรุงสุดฝีมือเลยนะเว้ย
มันไม่อร่อยไง
เฮ้ยเนื้อของฉันเนี่ยอบไมโครเวฟอย่างดีแถมแบบโอ้ยไฟรุนแรงมาก
โอ้ ยเลิกพูดมากสักทีมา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 เดี๋ยวฉันซื้อก็ได้กี่บาท
เร็ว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  อ่า แล้วเออราคาก็สี่สิบแปดบาทเองต่อกองนึงเนี่ยฉันลดให้เป็นพิเศษเพราะว่าร้านปกตินี่เขาขายกองแล้วแบบชิ้นละบาทเลยนะเว้ย
โอ้ยแพงไปไหนเนี่ย
แพงก็บ้าละเร็วๆเกินมาสี่สิบแปดบาทเร็วๆ
เอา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 
อย่าลีลาดิแกเนี่ย
เอาเนื้อมาเร็ว
เออได้ได้ได้เอาไปเลยหนึ่งกองเนี่ย
แพงก็แพง
เออขอบคุณครับคุณลูกค้าขอบคุณครับโอ้โหดูเอ้ยมันแพงตรงไหนวะเนี่ยปกติมันขายชิ้นละบาทเลยนะเว้ยมันบ่นเนื้อฉันแพงให้ตายเถอะดูเอ้ยโอเคเรามาหาลุงคนนี้นะครับทุกคนแล้วก็สวัสดีครับลุงผมมาขายเนื้อครับแล้วก็โอ้สี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเราขายเจ้ายักษ์สี่สิบแปดว่ะอ๋อผมว่าผมหลงผิดแน่ๆเลยทุกคนเราลดให้ลุงนะครับเพราะว่าลุงเขาซื้อเยอะนะครับทุกคนเนี่ยซื้อไปเลยเอาไปเลยไปเลยเดี๋ยวปุ๊บแล้วก็เอามาเอามาเอาไปเยอะทุกคนเดี๋ยวแป๊บแป๊บนี่โยนไปโยนไปหมดละโอเคเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ก็พอละนี่ตอนนี้เรามาโอ้โหได้มาโคตรหลายกองเลยทุกคนเราได้มาห้ากองขอบคุณมากๆครับคุณลุงเอ่อไว้ครั้งหน้ามาซื้ออีกนะขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคทุกคนแล้วก็เราจะแวะไปตรงนี้นะครับผมเมื่อซื้อเนื้อแล้วเอาไปขายต่อนี่โอ้โหด้วยทุกคนร้านลุงคนนี้ก็ยังไม่มีหลังคาเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยให้ตายเถอะโอเคเออผมขอซื้อเนื้อสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับลุงนะปุ๊บโอ้โหได้เยอะใช้ได้เลยเนี่ยเอาไปทำทุนเอากำไรสักหน่อยหนึ่งทุกคนโอเคเราน่าจะพอแล้วบ้างพอปะอีกสักกองหนึ่งแล้วกันทุกคนเดี๋ยววางก่อนแล้วก็เฮ้ยเจ๊ปุ๊บโอเค เออพอไหมโอเคน่าจะพอแล้วทุกคนนะโอเคทุกคนเงินส่วนนี้ก็เอาไปเลี้ยงชีพแล้วกันเผื่อได้ซื้อสิ่งใหม่ๆนะครับทุกคนแล้วก็เนื้อพวกนี้เราจะเอาไปไมโครเวฟเพิ่มนะครับทุกคนแล้วเอาไปขายลุงคนนู้นนะเพราะว่าหมู่บ้านเขาได้ต้องการเนื้อเยอะมากๆเลยทุกคนโอเคเอ๊ะลุงคนยักษ์คนนี้เขามีของขายหรือเปล่าวะเนี่ยอ่าลุงครับมีของล็อตใหม่หรือยังเนี่ยฮะผมขอดูหน่อยนะเออโอ้โหเหมือนเดิมเด๊ะๆทุกอย่างโอ้ตอนนี้ฉันไม่ได้ไปต่างประเทศอ่ะฉันเลยไม่ได้เอาของล็อตใหม่มาอ่ะโอ้ดูเอามาได้แล้วนะลุงนะผมเบื่อแล้วเนี่ยผมเบื่อขี้หน้าลุงแล้วผมอยู่ตรงนี้มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยลุงยังไม่เปลี่ยนล็อตสินค้าเลยให้ตายเถอะนะเอจะว่าไปมาถึงนี่แล้วก็ไปเติมน้ำมันสักหน่อยด้วยแล้วกันเออขอเติมน้ำมันหน่อยนะครับแล้วก็เออสิบห้าบาทแล้วกันดีเดี๋ยวผมเติมเองแล้วกันโอเคเติมไปเลยทุกคนผมคิดว่าเราน่าจะเติมเต็มถังได้อยู่นะใช่ปะลองเติมเข้าไปนี่โอเคนี่ไงเห็นปะเออเนี่ยคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่เราซื้อเป็นถังดีกว่าถ้าซื้อเป็นแบบกระดาษที่เราเติมได้แค่เต็มถังทุกคนแถมเติมเองด้วยโอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าแมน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 ไอ้เจ้ายักษ์อยู่ไหนวะเนี่ยเอเจ้ายักษ์ไอ้เจ้ายักษ์อยู่ข้างบนเหรอทุกคนแหมทำอะไรของมันก็ไม่รู้ทุกคนไปช่างมันเถอะช่างมันช่างมัน
รสชาติก็แย่
เอ้ยเจ้าหูรสชาติก็แย่อะไรเดี๋ยวรสชาติออกจะดีฉันปรุงสุดฝีมือเลยนะเว้ยตายแต่ดูดิทุกคนมันดูถูกเนื้อของเราเราอุตส่าห์ไมโครเวฟแบบไร้รสชาติไปให้มันเนี่ย <laughs> เออเนื้อยังไม่ได้บักเลยทุกคนเดี๋ยวเราเอาเนื้อไปบักสักหน่อยนึงละกันเออโอเคเดี๋ยวเราเอาเนื้อไปแช่ตู้เย็นก่อนละกันนะครับทุกคนเนาะเออจริงๆแล้วผมก็อยากจะลองเปลี่ยนดูนะจากเนื้อวัวเป็นเนื้อแกะดูเออเผื่อมันจะได้แบบรายได้เพิ่มไงเออตอนนี้เราก็เก็บเงินได้ค่อนข้างเยอะเลยทุกคนนะเออเก็บเงินได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยดูดิเยอะจะจัดเลยตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนแป๊บนึงนะเรามีมรกตอยู่ประมาณสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกองนะครับทุกคนก็ถือว่าเรารวยมากๆเลยทุกคนนะเออเอางี้ละกันผมว่านะทุกคนทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าเราควรซื้อรถใหม่ไหมเออเพราะว่ารถคันนี้มันใกล้พังแล้วเว้ยแล้วแบบแถมมันแดดร้อนด้วยทุกคนเราไม่อยากจะตากแดดร้อนอ่ะเราต้องการรถที่มีแอร์อะไรแบบนี้ทุกคนเออโอเคไปเดี๋ยวผมขอสั่งซื้อก่อนละกันเออปึ๊บปึ๊บอ่าโทรศัพท์นี่โทรไปที่ร้านขายรถนะครับทุกคนเออสวัสดีครับร้านขายรถใช่ไหมคือตอนนี้ผมต้องการรถนะครับผมคือผมอยากได้รถเก๋งที่มีแอร์ครับไม่ต้องแพงมากครับผมโอ้คุณลูกค้าอยากได้รถเก๋งงั้นเหรอแล้วอยากได้แบบไหนล่ะครับผมจะได้จัดการให้แล้วมีงบประมาณเท่าไหร่เออตอนนี้ผมมีงบประมาณยี่สิบมรกตนะครับผมไม่ไม่ใช่ยี่สิบมรกตสิยี่สิบกองมรกตนะครับผมค่อนข้างเยอะนิดหน่อยอะครับผมอยากได้รถตอนนี้เลยอะคือทางร้านหาให้ได้ไหมครับผมต้องการรถตอนนี้เลยด่วนๆเลยอะโอ้เดี๋ยวขอเช็คดูสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับยี่สิบมรกตใช่ไหมเออไอ้มีอยู่คันนึงครับผมเออลูกค้าอยากจะได้เลยหรือเปล่าแล้วก็อยากจะได้สีอะไรครับอ๋อคือตอนนี้ผมอยากได้สีเออสีส้มแล้วกันอ่าถ้าทางร้านจัดหาภายในพรุ่งนี้ได้ก็จะดีมากเลยแต่ผมจะส่งเงินไปทางกล่องให้นะโอ้ได้เลยครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเราจะบริการลูกค้าให้ดีที่สุดเลยครับลูกค้ารอพรุ่งนี้เลยนะครับผมโอเคได้เลยครับได้เลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้สั่งรถเรียบร้อยละเป็นรถเก๋งซะเลยทุกคนแล้วก็สีส้มตามที่เราต้องการเลยทุกคนไปเดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกันทุกคนนะเราอยากจะข้ามไปพรุ่งนี้แล้วก็เอารถเก๋งเร็วๆทุกคนเออนอนก่อนเลยแล้วกันนี่นอนไปเลยฮ่าฮ่าเราจะได้รถแล้วทุกคนเราจะได้เอาไปอวดเจ้ายักษ์ฮู้ โคตรเดฮ่าฮ่าโอ้ยเช้าแล้วโอ้มาถึงเวลาแล้วสินะที่เราจะต้องไปรับรถของเราทุกคนโอเคโอเคไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออรอเออมีอะไรอีกไหมเออเอ้ยเอาไม่มีอะไรเลยว่ะโอเคโอเคเตรียมเงินเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ไปไปพร้อมทุกอย่างแล้วทุกคนไปไปไปปุ๊บปูนปูนปูนโอเค เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเราต้องเอาเงินนี้ใส่กล่องให้เขานะครับเพราะว่ามันเป็นเงินสดนะครับทุกคนเออเดี๋ยวจะเขาจะมีพนักงานมาเก็บเองนะครับทุกคนโอเคจอดตรงนี้แล้วก็เอ๊ะโอเควู้นี่นะก็ไปเลยนะก็ไปเลยปั๊บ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 ประมาณยี่สิบกองมรกตนะครับทุกคนเพราะว่าผมไว้เหลือไว้ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวใช่ยี่สิบกองไปเนี่ยเออนับก่อนดิโอเค ก็โอเคยี่สิบพอดีทุกคนแล้วก็อันนี้คือรถนะครับทุกคนอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย smart car กันเหรอเฮ้ย smart car เป็นรถแบบไหนวะเนี่ยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนละกันเอ้ยจะยังมันทำอะไรของมันเนี่ยโอ้แหมว่างจริงเลยนะแกเนี่ยเดินไปเดินมาชิวเลยโอ้โหไอคนที่ไม่มีภาระอย่างแกได้ดีจริงๆเลยให้ตายเถอะเออจะว่าไปเราก็ภาระของมันดีกว่าเออช่างมันช่างมันโอเคทุกคนไปนี่เราก็จะมีรถคันใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็ที่ไขน็อตอยู่ไหนนะเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงเอ๊ะผมจำได้ว่าเอาไว้ในนี้นะใช่ปะปุ๊บเอ้ยไม่มีเอาเฮ้ยอยู่ไหนที่ไขน็อตเฮ้ยที่ไขน็อตฉันอยู่ไหนเนี่ยที่ไขน็อตอ๋อเหรอทุกคนที่ไขน็อตไม่มีเอ้ยฉันเอาไว้ไหนวะลืมตายเถอะโอ้ยเอหรือว่าผมเอาไว้ในห้องทดลองทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไปดูในห้องทดลองก่อนละกันทุกคนน่าจะมีนะผมคิดว่าเนี่ยไหนดูซิไหนดูซิไม่มีกล่องเนี้ยโอเคนี่ไงบอกแล้วว่ามีฮ่าฮ่ามีโว้ยมีโว้ยโอเคเราจะได้ดูแล้วนะครับว่ารถเราเป็นแบบไหนนะครับทุกคน smart car กันเหรอเราดูปุ๊บเปิดไปเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันเป็นรถเก๋งสลับกูขับคนเดียวกันเหรอแสดงว่าเราไปซ้อนใครไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่าดีครับที่มันมีแอร์ครับทุกคนแต่ มันคันเล็กไปไหมเนี่ยอันนี้เหรอเนี่ยที่มันยี่สิบกองมรกตเนี่ยทำไมมันขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนมันเล็กเกินไปแต่ก็ดีอะดีกว่าไม่มีใช้แล้วกันทุกคนเอ้ยเอางี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมจะยกไปอวดเจ้ายักษ์แล้วกันเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะขับมันทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปอวดเจ้ายักษ์ดีกว่าฮ่าฮ่าฉันมีรถใหม่เว้ยเจ้ายักษ์ฮ่าคนอย่างแกได้ไม่มีโอกาสได้ซื้อรถแบบนี้หรอกฉันรวยบอกได้เลยมาถึงแล้วมาถึงแล้วทุกคนฮ่าฮ่าเฮ้เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์
เฮ้ยอะไร
นี่แกเห็นรถฉันหรือเปล่าเนี่ยรถคันใหม่ของฉันเป็นไงล่ะโคตรเท่อันแน
เอามาอวดทำไมอ่ะ
่ เฮ้ยก็ฉันจะอวดแกไงแกไม่มีโอกาสจะได้รถแบบนี้หรอกเป็นไงรถของฉันได้มีแอร์ซะด้วยนะเป็นไงแล้วก็แถมรูหลาด้วยเป็นคันเล็กดูดิดูดินั่นเด้เป็นไงล่ะน่ารักใช่ไหมล่ะแกอยากจะได้ละสิฉันไม่ให้แกขับหรอกนะ
โอ้ ย มึง โอ้ ยมันก็แค่รถโง่ๆอวดอะไรนักหนา
อะไรของแกเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่รถโง่ๆมันคือน้ำพักน้ำแรงของฉันเลยนะเว้ยแกไม่มีนะแกมาอิจฉาฉันแล้วแกมาพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ฉันไม่ได้อิจฉาฉันไม่อยากได้หรอกไอ้รถแบบนั้นน่ะ
อุ้ย เฮ้ยโอ้ยแกไม่มีแล้วแกอิจฉาฉันรู้นะแกเป็นคนขี้อิจฉาอยู่แล้วฉันอยู่กับแกมาตั้งหลายปี
เฮ้
แกเนี่ยแหมขี้อิจฉาแล้วก็มาทำเป็นปากแข็งไม่อยากได้รถแบบฉันนะสิ
ย จะทำอะไรก็ทำไปเลยแกน่ะโอ้ยน่ารำคาญ
ดูดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิเดี๋ยวฉันจะเติมน้ำมันให้ดูนี่เป็นไงล่ะเติมน้ำมันให้ดูเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะขับไปดูเจ้ายักษ์เหมือนแม
โอ้ ย เอาไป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 ไหนก็ไปไปไป
น แม นนี่โอ้ยเลี้ยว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 เด้
โอ้ ย
เอ๊ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอ๊ะเจ้ายักษ์แกเคยขับรถเก๋งหรือเปล่าวู้ฮู้
ไม่ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันออกไป
เฮ้ เออเออเดี๋ยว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 จะว่าไปมันเบรกไงวะเนี่ยก็ต้องไหนเบรกวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวถามเจ้ายักษ์ดิเฮ้ยเจ้ายักษ์เดี๋ยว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 เจ้ายักษ์แกเคยขับรถเก่งหรือเปล่าเนี่ยดูดิ
เฮ้ยมันก็แค่รถโง่
เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ยมันไม่บอกเราเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เจ้ายักษ์เดี๋ยว ไอ้เจ้ายักษ์ฮัลโหล
อะไรของแกแกมันน่ารำคาญ
แกเคยขับรถเก่งหรือเปล่าวะเนี่ยเนี่ยเราจะมีแอร์
ฉันไม่เคยขับแกไม่ต้องมายุ่งกับฉันไปไหนก็ไป
อะไร เฮ้ยจะถามฉันจะถามว่าเบรกฉันอยู่ไหนเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามต้องถามอีกทีเฮ้ยเจ้ายักษ์
อะไร
เจ้ายักษ์แกเคยขับรถเก่งหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มันก็แค่รถโง่ๆจะอวดอะไรนักหนา
ไม่ใช่จะไม่ได้จะอวดแกเจ้ายักษ์ไอ้เจ้ายักษ์
อะไร
ฉันจะถามว่าเบรกมันอยู่ไหนฉันจะไม่เคยขับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเบรกอะ
เอ้า
เฮ้ยทำไงวะเนี่ย
เอ้ย ไอ้แกทำไงเนี่ย
เฮ้ยเอาไงอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเออเดี๋ยวโอ้พอดีเลย
โอ้โห
ฉันชนขาแกแล้วมันเบรกพอดีมันเบรกตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยแล้วแกเคยขับรถเก่งไหมเนี่ยเรารู้ไหมเบรกมันอยู่ตรงไหนอะ
เคยไปก็อยู่ข้างๆคันเร่งไง
ใช่หรอโอ้ฉันก็นึกว่าไอ้ปุ่มตรงนั้นมันเป็นที่แบบไอ้นี่ไงที่เร่งเพิ่มไปอีกให้ตายเถอะ
ใช่ โอ้ ย
โอ้โหเอ้ย
แกจะขับรถยังไงไม่รู้ข้อมูลรถเนี่ย
เออฉันก็ไม่เคยมีใบขับขี่ไงฉันก็แค่ซื้อมาแล้วก็ขับเลยอ่ะแล้วก็เติมน้ำมันให้แกดูเมื่อกี้ฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยเมื่อห้านาทีที่แล้วเนี่ย
โอ้ นี่ไงความอวดของแกไม่ชนนู่นชนนี่ก็บุญแล้ว
เอ้ยฉันจะชนแกดิไง <laughs> เอ๊ะนี่เบรกเบรกไม่ได้ดูฉันจะถอยหลังให้ดูจะถอยหลังให้ดูนี่เป็นไงล่ะ
โอ้ ย เอ อ น่ารำคาญจริงๆแกแกเนี่ยอวดอยู่นั่นแหละไปไหนก็ไปไป
ไปดิ ไปบ้านแล้วดีกว่าโอ้โหเอ้ยก็น่าอะไรทุกคนขับโชว์เจ้ายักษ์อย่างดีแต่ดันไม่รู้ที่เบรกให้ตายแต่โอ้โห โคตรเซ็งเลยแต่แบบรถมันช้าทุกคนเราต้องแต่งเพิ่มไม่ได้ทุกคนน่าจะดีแล้วเนี่ยเออแต่รถมันก็ได้แค่นี้แหละเพราะว่ารถมันถูกทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไปแค่นี้ก่อนละกันผมว่าเออเรารถนี้เราต้องเอาไปล้างซะหน่อยเดี๋ยวละกันนะโอ้โหรถมันน่ารักดีเนาะทุกคนดูดิเออแถมมีพ่วงหลังด้วยทุกคนถ้าแบบเรามีพ่วงหลังวันไหนดีเดี๋ยวเราเอาไปโชว์แล้วกันทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เจ้าจิ๋วขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับผมสำหรับใครที่รู้วิธีขับรถคันนี้ก็อย่าลืมบอกผมด้วยละกันนะผมขับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะเออก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคน <laughs>